วิธีประกอบม้านั่งออกกำลังกายตัวนี้นะครับ ขั้นแรกเขาจะมีน็อตให้2ตัวนะครับ ให้เราใส่จากข้างล่างแหย่ขึ้นมาข้างบน ตัวผู้อยู่ข้างล่าง ตัวเมียข้างบน แล้วก็มันจะมีรูไว้ร้อยเชือกเอาไว้ข้างหน้า นะครับ ตรงนี้จะเป็นสลักตัวเล็กนะครับ จะมีสลักตัวเล็ก1ตัวแล้วก็ตัวใหญ่3ตัว ตัวนี้จะเป็นสลักตัวเล็ก เอาไว้ปรับนะครับ เอาไว้ปรับตรงนี้ได้ สลักตัวใหญ่นะครับ ตัวที่1มันจะอยู่ตรงนี้ เอาไว้ปรับความสูงของที่รองแขนนะครับ สลักตัวใหญ่ตัวที่2จะอยู่ตรงนี้นะครับ เอาไว้ล็อกตรงนี้ สลักตัวใหญ่ตัวที่3จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาจะมีแกนแบบนี้ เข้าไว้ใส่ตรงนี้ครับ ใส่เข้าไป แล้วก็จะมีตัวเนี่ยตัวยึดล็อก แล้วก็มีฟองน้ำเอาเสียบฟากนี้ ประแจเขาไม่แถมมาให้ครบเรียบร้อยไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม ตัวนี้นะครับที่ทิศวันได้มาเป็นตัวอัปเกรดนะครับ ตัวอัปเกรดตัวนี้จะอยู่ที่ 13 ใบแดงส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ ใครที่อยากจะออกกำลังกายอยากเริ่มต้นอยากได้โต๊ะดีๆ หนังดีๆแบบนี้ กดได้ในตะกร้าเหลืองครับ